สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ทุกๆท่านนะครับ ในโอกาสนี้ก็ ขอนำเสนอ วิวทิวทัศน์ชายทะเลของ หาดชะอำนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 6 นาฬิกา ที่หาดชะอำตั้งแต่ที่ 5 เป็นต้นมาเนี่ยเป็นหาดที่ เงียบนะครับ ทุกคนยังพักผ่อนอยู่ใน ที่พักนะ กลุ่มแรกที่จะออกมาที่ชายหาดก็คือ พ่อค้าแม่ค้า ก็เตรียมมาเตรียมสถานที่ตอกหลัก เพื่อจะกางร่มนะครับ แล้วก็เตรียมคลี่ เปลนะครับเปล ที่นั่ง เพื่อบริการลูกค้า มองย้อนจากชายทะเลมา ที่ ถนนเลียบ ชายทะเลนะครับ ไฟสัญญาณไฟส่องทางยังติดอยู่ ก็ฤดูนี้นะครับ ฤดูนี้เดือนกรกฎาคม ปกติก็สว่างเร็วอยู่แล้วนะครับ 6 นาฬิกาก็สว่างเร็ว มองไปที่ ไปถึงลึกไปถึง ตัวโรงแรมนะครับโรงแรม ที่เห็นก็โกลเด้น บีชนะครับ ชายทะเลก็ยังเงียบๆอากาศดีมากนะอากาศดีมาก เซเว่นก็ไฟส่องสว่างนะครับหน้าร้านยังเปิดอยู่ เริ่มมีคนนะครับลงมา ที่ชายหาดประปรายแล้ว คลื่นก็จะมีเสียงดังกังวาน ไม่เคยหยุดนะครับกลางวันกลางคืน ทะเลไม่เคยหลับ มาคอยดูตะวันแรกกันนะครับเช้านี้ อยู่ด้วยกันไหมครับ ก็เห็นเป็นสีแดงนะครับเป็นทิวๆว่า ตะวันน่าจะโผล่ณจุดนี้ เพราะว่า จุดที่สว่างที่สุดไม่มีตรงไหนมากกว่าตรงนี้แล้วนะ แย้มมาหน่อยๆแล้วนะครับดวงตะวัน เห็นแสงแย้มนิดหนึ่งแล้ว แล้วก็มีเรือแล่นผ่าน
มีออก
เห็นก็พูดกันนะ
มีออกไม่เห็นพูด
ว่าก็คุยกัน
รองก็มีอยู่สองรองไอ้รองติ่งนี่ก็ ไอ้รองติ่งนี่เขาแบบยังไงทีแรกเขาได้รองนี่ก็คือไอ้ ไทยจะแรงก็ ฝ่ายทางบ้านกูก็จะ
นั่นแหละ มันไส้มากมึงว่าของมึงไม่หายคืนนี้กูรักแม่งเลย
ทีแรกก็ดีพอเชิดนานๆเขาชักจะไม่ค่อย
ครับวันนี้ก็ได้เห็น แสงตะวันแสงแรกของวันแล้วนะครับ มีนกบินผ่าน ชายหาดก็คึกคัก พร้อมปฏิบัติหน้าที่ของวันใหม่ ต่อสู้เพื่อชีวิตและครอบครัว นกก็ออกหากิน ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการ ต่อสู้เพื่อชีวิตที่ดีของวันใหม่นะครับ สวัสดีครับ